ขอต้อนรับเข้าสู่การสัมมนาในหัวข้อเรียวหน้าสวยด้วย Thermage นะคะ
สวัสดีนะครับ ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลาในวันนี้มาฟังการบรรยายและก็การแสดงสาธิตของ Thermage นะครับ ที่ทำ Thermage มาประมาณ สาม ครั้งแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของหน้าดูรูปทรงของใบหน้าเขาเนี่ยดูยังคงความเรียวความกระชับไว้นะครับ
คุณหมอตุ้มนะคะ คุณหมอนุสราหลายๆคนอาจจะรู้จักในนามคุณหมอตุ้ม คุณหมอออสคุยกับคุณอัดก่อนเลย นายแบบของเรา เอ๊ะ ไมค์คุณอัดใช้ด้วยกันก่อนนะคะ คุณอัด บอกสิ อายุเท่าไหร่ เอ๊ะ
อ๋อปีเนี่ยครับพฤศจิกายนนี้ก็สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองแล้วเหรอคะ วัยที่เหมาะสมที่กำลังทำพอดี
ใช่
สี่สิบ นิดๆ อะไรประมาณนั้นจริงทำสามสิบกว่าก็จะ
ใช่ครับก็คือ
สามารถ ชะลอได้
แต่แต่แต่แนะนำนะฮะว่าพอทำเนี่ยมันจะ
มากกว่า มันแบบบึ้งขึ้นมาเลยนะ
บึ้งขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกแบบว่าอย่างอย่างผมเนี่ยรู้สึกเลยแบบว่าพอคล้อยมากอย่างเงี้ยแล้วพอทำแล้วมันเห็นอย่างเงี้ยมันมีกำลังใจมาก
อ๋อ มีกำลังใจเลยเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
ใช่
อาร์ เอฟ อันอื่นนี่มันมันต่างจาก Thermage มากไหมคะ
คือ เอ่อ อาร์ เอฟ นี่ก็คือคลื่นคลื่นวิทยุ
คือไปถึงค่ะ
นะคะ เอ่อในท้องตลาดตอนนี้มีเครื่องที่เป็นคลื่นวิทยุออกมาเยอะมากมายหลายยี่ห้อ
ค่ะ
ซึ่งข้อดีของ Thermage ก็คือความเอ่อคลื่นวิทยุเนี่ยสามารถลงไปได้ชั้นลึกจริง
ค่ะค่ะ
นะคะ ก็เลยทำแค่ครั้งเดียวเนี่ยอยู่คงทนไปประมาณปีครึ่งถึงสองปี
ค่ะ
นะคะแต่ว่าคลื่นวิทยุอื่นๆเนี่ยไม่สามารถลงลึกได้เท่า Thermage
อ่า
เป็นเหตุให้ต้องทำเรื่อยๆก็คือแล้วแต่เครื่องบางเครื่องอาจจะสองอาทิตย์ทำครั้งหนึ่งบางเครื่องอาจจะสามสี่อาทิตย์ทำครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอคะ อ๋อมันอยู่ที่ลักษณะการทำงานของเครื่อง
ค่ะ ค่ะก็คือว่าสามารถส่งผ่านคลื่นตรงนี้ลงไปได้ลึกจริงไหม
ไม่เหมือนกัน
ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมานะครับเอาเนื้อของเอาคนไข้ที่ฉีดฟิลเลอร์หรือฉีดโบท็อกซ์มาแล้วมาทำ Thermage
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เนี่ยเขาดูแล้วไม่ไม่มีผลทำให้ฟิลเลอร์สลายไปหรือไม่มีผลทำให้ผลของโบท็อกซ์หายไป
อ๋อ ก็ ก็ทำได้
สรุปว่าทำได้
ทำส่วนอื่นได้ไหมคะ
ส่วนอื่นได้ครับ
ขาใหญ่
อย่างอย่าง
อยากขาเรียวอะไร
ถ้าขาเรียวเนี่ยอาจจะไม่ไหวแต่ถ้าขา
<laughs> ต้องหมอบอกไปเกิดใหม่
แต่ถ้าขา ถ้าขาย่นหรือขามีรอยแบบ
ค่ะ เอ้เซลลูไลท์ได้ไหมคะ
เซลลูไลท์นี่ทำให้มันเรียบขึ้นได้นะครับ
อ๋อ เป็นผิวมะกรูดอะไรประมาณนั้น
ครับตำแหน่งที่คนทำบ่อยๆก็คืออย่างใต้คางคอ
ค่ะ
ท้องแขน
รักและโอ้ ตรงนี้ก็เนาะ ใส่เสื้อกล้ามแล้วเหมือนอะไรพลิ้วไหวอยู่ตลอดเวลา <laughs> ยกแขนเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกลางปีก
กิ้งก่า <laughs> กิ้งก่าน่ากลัวมาก พูดแล้วสะเทือนใจ อ๋อสามารถทำได้
ทำได้ครับ
แต่ถ้าเหนือบ่ากว่าแรงก็ไปศัลยกรรมตัดออกแล้วค่อยมา
ใช่ครับ
Thermage ช่วยเอามาทำใหม่ขอบคุณเจ้าภาพของเราทั้งสองท่านอาจารย์วรพงษ์นะคะแล้วก็คุณหมอนุสราคงเจอกันที่
มาทำใหม่
iSky อีกนะคะขอบคุณขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะช่วงต่อไปเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านสามารถสนทนาพบกันตัวเป็นๆของคุณหมอทุกๆท่านได้แล้วก็โอกาสหน้าขอให้ iSky มีโอกาสได้รับใช้ท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยวันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ